คนบางคนยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งอ่านไม่ออก ยิ่งคุย ยิ่งไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร ไม่ใช่เพราะเขาปิดบัง แต่เพราะเขาเลือกว่าจะให้ใครรู้แค่ไหน และนี่แหละ คือศิลปะของคนฉลาดที่ไม่ให้ใครจับทางได้ 1. ไม่อธิบายตัวเองเกินความจำเป็น ลองนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งครับ คุณพูดความจริง ไม่ได้โกหก ไม่ได้คิดร้าย แต่กลับต้องอธิบายซ้ำ อธิบายเพิ่ม อธิบายละเอียดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกลัวว่าถ้าไม่พูดให้ครบ คนจะเข้าใจคุณผิด ตอนแรกคุณตั้งใจดี คุณแค่อยากให้เขาเข้าใจ อยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยความสบายใจ แต่ยิ่งอธิบาย ยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังขออนุญาต ขอให้คนอื่นเชื่อว่าคุณไม่ได้ผิดจริง ๆ และตรงนั้นแหละครับ ที่คุณค่าของคุณเริ่มค่อยๆ หายไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะในสายตาคนฟัง คนที่อธิบายเยอะ มักดูเหมือนคนที่กำลังแก้ตัว ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง ไม่ว่าคุณจะถูกแค่ไหน ภาพที่เขาเห็นคือคุณกำลังพยายามปกป้องตัวเองมากกว่ายืนอยู่กับความจริงอย่างมั่นคง นี่ไม่ใช่เรื่องของเหตุผล แต่มันเป็นเรื่องของพลัง คนที่มีพลังในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่จำเป็นต้องย้ำ ไม่จำเป็นต้องรีบอธิบาย เพราะการมีอยู่ของเขา มันอธิบายแทนทุกอย่างไปแล้ว ในทางกลับกัน คนที่มักอธิบายตัวเองเยอะ ไม่ใช่คนไม่ดี ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่บ่อยครั้งเป็นคนที่โตมากับการต้องพิสูจน์ พิสูจน์ว่าไม่ได้ผิด พิสูจน์ว่าไม่ได้เลว พิสูจน์ว่าไม่ได้คิดไม่ดี พิสูจน์ว่าควรได้รับการเข้าใจ ลึกๆในใจเขากลัวการถูกมองผิด กลัวการถูกตัดสิน กลัวการถูกทิ้งไว้ในความเข้าใจผิด ความกลัวพวกนี้ผลักให้เขาพูด พูดเพิ่ม พูดอธิบาย พูดจนเหนื่อย แต่ยิ่งพูดยิ่งเหมือนยกอำนาจในการตัดสินไปให้คนอื่น แทนที่คุณจะยืนอยู่ในตำแหน่งของคนที่รู้คุณค่าตัวเอง คุณกลับเผลอยืนอยู่ในตำแหน่งของคนที่ขอการยอมรับ และนี่คือเส้นบางๆ ที่หลายคนสับสน การไม่อธิบายตัวเองเกินความจำเป็น ไม่ใช่การหนีความรับผิดชอบ ไม่ใช่การเมินเฉย ไม่ใช่การทำผิดแล้วเงียบ คนฉลาดไม่เงียบเพราะกลัว แต่เงียบเพราะรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนสมควรได้คำอธิบาย ถ้าคุณทำผิด คุณรับผิด คุณแก้ไข คุณขอโทษ คุณแสดงออกด้วยการกระทำนั่นคือความรับผิดชอบ แต่ถ้าคุณไม่ได้ผิด และอีกฝ่ายไม่ได้ตั้งใจฟังตั้งแต่แรก การอธิบายซ้ำไม่ได้ทำให้คุณดูรับผิดชอบขึ้น มันแค่ทำให้คุณดูเสียเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆ มีหลายสถานการณ์ในชีวิตที่ความเงียบทรงพลังกว่าคำพูด ในที่ทำงาน คุณอธิบายไอเดียหนึ่ง คนไม่ฟัง คุณอธิบายซ้ำ เขายังไม่ฟัง คุณอธิบายอีก จนสุดท้ายคุณกลายเป็นคนที่ดูไม่มั่นใจ ทั้งที่ไอเดียนั้นดีจริง แต่คนอีกคนไม่พูดเยอะ เขาทำให้เห็นผลงานออกมาชัด ผลลัพธ์ตอบแทนคำอธิบายทุกประโยค ไม่มีใครถาม ไม่มีใครสงสัย เพราะมันชัดอยู่แล้ว ในความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน บางครั้งคุณพยายามอธิบายว่าคุณไม่ได้คิดแบบนั้น คุณไม่ได้ตั้งใจ คุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด แต่ยิ่งอธิบาย อีกฝ่ายยิ่งฟังด้วยอคติ เพราะเขาตัดสินไปแล้ว คนฉลาดจะรู้ว่า ถ้าคนหนึ่งอยากเข้าใจ เขาจะถาม เขาจะฟัง เขาจะเปิดใจ แต่ถ้าคนหนึ่งเลือกจะไม่เข้าใจ คุณอธิบายทั้งชีวิต เขาก็จะเลือกฟังเฉพาะสิ่งที่ยืนยันความคิดของเขาอยู่ดี ตรงนี้เองที่ความเงียบกลายเป็นการคุมเกม ไม่ใช่เงียบเพราะแพ้ แต่เงียบเพราะไม่เล่นเกมที่เสียพลัง คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เมื่อไหร่ควรอธิบาย และเมื่อไหร่ควรหยุด คำตอบไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์ แต่อยู่ที่สัญญาณ ถ้าคุณอธิบายแล้วอีกฝ่ายฟัง ตั้งคำถาม พยายามเข้าใจ อันนั้นควรอธิบาย แต่ถ้าคุณอธิบายแล้วเขาขัด เขาตัดบท เขาฟังเพื่อโต้ เขาฟังเพื่อชนะ ไม่ใช่เพื่อเข้าใจ ตรงนั้นไม่ใช่เวลาของคำอธิบาย แต่เป็นเวลาของความนิ่ง ความนิ่งที่ไม่ต้องพิสูจน์ ความนิ่งที่ไม่ต้องแก้ตัว ความนิ่งที่ยืนอยู่บนความจริงของตัวเอง คนฉลาดไม่รีบปกป้องภาพลักษณ์ เพราะเขารู้ว่าภาพลักษณ์ที่ต้องอธิบายคือภาพลักษณ์ที่เปราะบาง เขาปล่อยให้เวลา การกระทำ และความสม่ำเสมออธิบายแทน สุดท้ายบางคนจะเข้าใจ บางคนจะไม่เข้าใจ และนั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ บางครั้งการเงียบคือการอธิบายที่ดังที่สุด และคนฉลาดจะไม่เสียพลังไปอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่ฟังตั้งแต่แรกครับ
2. ฟังมากกว่าพูด คนที่พูดน้อยมักรู้มากกว่าและเดายากกว่า ลองนึกถึงบรรยากาศหนึ่งครับ วงสนทนาที่ทุกคนอยากมีตัวตน อยากให้เสียงตัวเองดัง อยากให้ความคิดตัวเองถูกเห็น แต่ท่ามกลางเสียงเหล่านั้น มีคนคนหนึ่งนั่งเงียบ ไม่แย่งพูด ไม่ขัด ไม่รีบแสดงความคิด เขาแค่นั่งอยู่ตรงนั้นและฟัง คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าคนเงียบคือคนที่ไม่มีอะไรจะพูด แต่ความจริงคือคนเงียบหลายคนกำลังฟังมากกว่าที่ใครคิด ฟังน้ำเสียง ฟังจังหวะ ฟังอารมณ์ ฟังสิ่งที่อีกฝ่ายพูดออกมาโดยไม่ทันคิด ฟังสิ่งที่คนอื่นไม่ตั้งใจจะบอก แต่เผลอบอกออกมาเอง ตรงนี้แหละครับ ที่การฟังมากกว่าพูด เริ่มกลายเป็นข้อได้เปรียบ เพราะคนที่พูดเก่งมักเปิดไพ่ของตัวเองออกมาก่อน เขาบอกให้โลกรู้ว่าเขาคิดอะไร เขารู้สึกยังไง เขาอยากได้อะไร เขาไม่ชอบอะไร แต่คนที่พูดน้อยไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวเองมากนัก เขาเลยมีพื้นที่ที่จะสังเกตคนอื่น ยิ่งฟังยิ่งเห็น ยิ่งเห็นยิ่งอ่านคนออก คุณจะเริ่มรู้ว่าใครพูดจริง ใครพูดเอาหน้า ใครพูดเพราะอยากชนะ ใครพูดเพราะกลัวเงียบ ใครพูดเพราะไม่อยากให้ใครเห็นความไม่มั่นคงในใจตัวเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ฟังมากกว่า มักมองสถานการณ์ได้ลึกกว่า เพราะเขาไม่ได้มัวแต่จัดการกับคำพูดของตัวเอง แต่กำลังเก็บข้อมูล และข้อมูลคือพลังที่เงียบที่สุด ยิ่งคุณพูดน้อย คุณยิ่งเดายาก คนอื่นไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร ไม่รู้ว่าคุณจะตอบยังไง ไม่รู้ว่าคุณอยู่ข้างไหน ไม่รู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ความไม่รู้ของคนอื่นทำให้คุณปลอดภัย เพราะในเกมสังคม คนที่ถูกอ่านออกง่าย มักถูกใช้ประโยชน์ง่าย ถ้าใครรู้ว่าคุณโกรธง่าย เขาจะยั่ว ถ้าใครรู้ว่าคุณใจอ่อน เขาจะขอ ถ้าใครรู้ว่าคุณอยากได้รับการยอมรับ เขาจะใช้คำชมล่อ แต่คนที่พูดน้อย คนที่เก็บอารมณ์ คนที่ไม่รีบแสดงจุดยืน คนเหล่านี้ยากต่อการถูกควบคุม นี่แหละครับ ที่ความเดายากกลายเป็นอำนาจโดยไม่ต้องแสดงออก แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง การพูดน้อยไม่ได้แปลว่าการเงียบทุกแบบคือความฉลาด มีความเงียบสองแบบที่หลายคนสับสน แบบแรก เงียบเพราะกำลังฟัง กำลังสังเกต กำลังอ่านเกม กำลังรอจังหวะ แบบที่สองเงียบเพราะกลัว กลัวพูดผิด กลัวโดนมอง กลัวไม่เก่งพอ กลัวไม่ถูกยอมรับ สองแบบนี้ให้พลังไม่เหมือนกันเลย คุณแยกออกได้จากภาษากาย คนเงียบเพราะฉลาดจะนิ่ง สายตาอยู่กับสถานการณ์ ไม่หลบ ไม่เกรง ไม่รีบร้อน แต่คนเงียบเพราะไม่มั่นใจ มักหลบตา ไหล่ห่อ ตัวเล็กลง เหมือนอยากหายไปจากตรงนั้น ความนิ่งแบบแรกทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคนนี้อ่านเกมอยู่ แต่ความนิ่งแบบหลังทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคนนี้ไม่กล้า ในเกมสังคมและความสัมพันธ์ การฟังมากกว่าพูด ช่วยคุณในทางที่คุณอาจไม่ทันสังเกต คุณจะไม่เผลอสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้ คุณจะไม่เผลอเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนที่ไม่ควรฟัง คุณจะไม่เผลอแสดงอารมณ์ในจังหวะที่อีกฝ่ายรอจะใช้มัน คุณจะรู้ว่าใครควรไว้ใจ ใครควรระวัง ใครแค่พูดเก่ง และใครมีของจริง และเมื่อถึงเวลาที่คุณพูด คำพูดนั้นจะไม่ใช่แค่เสียงหนึ่งในห้อง แต่มันจะเป็นคำพูดที่ทุกคนหันมาฟัง เพราะคนที่พูดน้อยเมื่อพูด มักพูดด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ เขาไม่พูดเพื่อให้ตัวเองสบายใจ แต่พูดเพื่อเปลี่ยนทิศทาง คำถามคือ ควรฟังมากแค่ไหน และควรพูดเมื่อไหร่คำตอบไม่ใช่จำนวน แต่คือจังหวะ ฟังจนคุณเข้าใจว่าใครเป็นใคร เกมเดินไปทางไหน อารมณ์ในห้องเป็นอย่างไร และพูดเมื่อคำพูดนั้นไม่ต้องอธิบายซ้ำ พูดเมื่อคุณไม่ต้องรีบเสียง ไม่ต้องแข่ง พูดเมื่อคุณรู้ว่าต่อให้พูดแค่ประโยคเดียว มันก็เปลี่ยนบรรยากาศได้ คนฉลาดไม่ได้ชนะด้วยคำพูดเยอะ แต่ชนะด้วยข้อมูล และข้อมูลส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการพูด แต่มาจากการฟัง บางคนพูดน้อย ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขารู้ว่ายิ่งพูดน้อย ยิ่งเดายาก ยิ่งเดายาก ยิ่งปลอดภัย และในโลกที่ทุกคนอยากดัง อยากแสดง อยากพูดให้มากที่สุด คนที่ฟังเงียบๆอาจเป็นคนที่เห็นทุกอย่างชัดที่สุดก็ได้ครับ
3. ไม่แสดงอารมณ์ทันทีที่ถูกกระทบ
หลายครั้งในชีวิต ความเสียเปรียบไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เขาพูด แต่เกิดจากสิ่งที่เราเผลอแสดงออก ลองนึกถึงวินาทีหนึ่งครับ มีคนพูดบางอย่าง โดน แรง จี๊ดขึ้นมาทันที หัวใจเต้นแรง มือเกือบจะพิมพ์ ปากเกือบจะสวนกลับ วินาทีนั้นแหละ คือจุดตัดสินเกม เพราะทันทีที่คุณแสดงอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้า น้ำเสียง คำพูด หรือการรีบอธิบาย คุณกำลังบอกอีกฝ่ายโดยตรงว่าเขาโดนตรงไหน และคนที่รู้ว่าคุณเจ็บตรงไหน จะไม่เผลออีกครับ เขาจะจำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการไม่แสดงอารมณ์ทันที ถึงทำให้คุณไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แม้จะเป็นฝ่ายถูกกระทบก่อน เพราะอารมณ์ที่หลุดไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือข้อมูล ข้อมูลว่าคุณแพ้อะไร ข้อมูลว่าคุณกลัวอะไร ข้อมูลว่าปุ่มไหนกดแล้วคุณสะดุ้ง คนที่เล่นเกมอารมณ์เก่ง ไม่ได้ต้องการเอาชนะด้วยเหตุผล เขาแค่ต้องการรู้ว่าต้องกดตรงไหน และถ้าวินาทีแรกคุณนิ่ง ไม่ตอบ ไม่เปลี่ยนสีหน้า ไม่รีบอธิบาย ไม่รีบปกป้องตัวเอง อีกฝ่ายจะเริ่มงง เขาจะเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาพูดแรงไปไหม หรือคุณไม่ได้รู้สึกอะไร หรือคุณกำลังคิดอะไร ความไม่แน่ใจนี้คือการเสียจังหวะของเขา เพราะเกมอารมณ์ต้องอาศัยปฏิกิริยา ถ้าไม่มีปฏิกิริยา เกมจะเดินต่อไม่ได้ การนิ่งจึงไม่ได้แปลว่าคุณไม่รู้สึก แต่แปลว่าคุณไม่ส่งสัญญาณ และการไม่ส่งสัญญาณทำให้อีกฝ่ายอ่านคุณไม่ออก คนที่อ่านคุณไม่ออกจะไม่กล้ากดซ้ำ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะได้ผลเหมือนเดิมหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับ ที่การนิ่งกลายเป็นการป้องกันตัวขั้นสูง แต่ต้องเข้าใจให้ชัด การนิ่งอย่างมีสติไม่เหมือนการกดอารมณ์ การนิ่งอย่างมีสติคือการรับรู้อารมณ์ แต่เลือกไม่ปล่อยออกทันที คุณรู้ว่าคุณโกรธ คุณรู้ว่าคุณเจ็บ คุณรู้ว่าคำพูดนั้นโดน แต่คุณเลือกเก็บไว้ก่อน เพื่อดูเกม ดูคน ดูสถานการณ์ ในขณะที่การกดอารมณ์ คือการหลอกตัวเองว่าไม่รู้สึก ฝืนยิ้ม ฝืนเฉย สะสมจนวันหนึ่งมันระเบิด เส้นแบ่งของสองอย่างนี้อยู่ที่การรับรู้ ถ้าคุณนิ่งแต่ในใจยังรู้ทันอารมณ์ ยังรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับตัวเอง ยังตั้งใจจะจัดการมันในเวลาที่เหมาะ นั่นคือความนิ่งที่มีสติ แต่ถ้าคุณนิ่งเพราะกลัว เพราะไม่กล้าพูด เพราะไม่กล้าเผชิญ และไม่เคยกลับไปจัดการมันเลย นั่นคือการกด ในสถานการณ์กดดัน โดยเฉพาะการเผชิญหน้า การไม่เผยว่าเราโดนตรงไหน คือการตัดโอกาสอีกฝ่าย ลองนึกภาพในที่ทำงานครับ มีคนพูดเหน็บ ถ้าคุณสวนทันที เขาจะรู้ว่าประโยคนั้นได้ผล ครั้งหน้าเขาจะพูดแบบนั้นอีก อาจแรงกว่าเดิม อาจต่อหน้าคนมากขึ้น แต่ถ้าคุณนิ่ง ไม่เปลี่ยนสีหน้า ไม่รีบปกป้อง ไม่รีบอธิบาย เขาจะเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาควรเล่นไม้เดิมหรือไม่
ความไม่มั่นใจนี้คือเกราะของคุณ ในความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน บางคำพูดถูกใช้เพื่อทดสอบ ไม่ใช่เพื่อสื่อสาร ถ้าคุณรีบแสดงอารมณ์ อีกฝ่ายจะรู้ทันทีว่าควรพูดแบบไหนเพื่อควบคุมคุณ แต่ถ้าคุณนิ่ง ไม่ตอบทันที ปล่อยให้ความเงียบทำงาน อีกฝ่ายจะเริ่มย้อนคิด เริ่มไม่แน่ใจ เริ่มเสียอำนาจ คำถามสำคัญคือควรนิ่งนานแค่ไหน คำตอบไม่ใช่เวลา แต่คือจนกว่าอารมณ์จะไม่เป็นฝ่ายนำ นิ่งจนคุณไม่อยากชนะ แต่มองเห็นทางเลือก นิ่งจนคุณพูดได้โดยไม่ต้องยกเสียง ไม่ต้องปกป้อง ไม่ต้องพิสูจน์ และควรแสดงออกเมื่อการพูดนั้นไม่ได้เปิดไพ่เพิ่ม พูดเมื่อคุณเลือกคำได้ เลือกจังหวะได้ และรู้ว่าคำพูดนั้นจะไม่ถูกใช้ย้อนกลับมาทำร้ายคุณ อารมณ์ไม่ใช่ศัตรูครับ แต่มันจะกลายเป็นจุดอ่อน ถ้าคุณปล่อยให้คนอื่นเห็นก่อนที่คุณจะเข้าใจมันเอง คนที่คุมอารมณ์ได้ คือคนที่คุมเกมได้ ไม่ใช่เพราะเขาเย็นชา แต่เพราะเขารู้ว่าในทุกเกม คนที่เผยไพ่ก่อน มักแพ้ก่อน การนิ่งไม่ใช่การยอม แต่คือการตัดสัญญาณไม่ให้อีกฝ่ายรู้ว่าเขาโดนตรงไหน และคนที่ทำได้แบบนี้ ไม่ต้องพูดดัง ไม่ต้องขู่ ไม่ต้องโชว์เหนือ แต่กลับปลอดภัยและได้เปรียบมากกว่าที่ใครคิดครับ
4. ไม่เล่าความคิดทั้งหมดในครั้งเดียว หลายคนเคยพลาดตรงจุดนี้ครับ พลาดแบบไม่ได้ตั้งใจ พลาดเพราะคิดว่าความตรงไปตรงมาคือความจริงใจ พลาดเพราะเชื่อว่าถ้าเราอธิบายให้หมด อีกฝ่ายจะเข้าใจเราได้ดีที่สุด ลองนึกถึงสถานการณ์หนึ่ง เพิ่งรู้จักใครไม่นานหรือเพิ่งเริ่มทำงานร่วมกับใคร คุณเล่าความคิด เล่าแผน เล่าเหตุผล เล่าว่าคุณคิดอะไรทำไปเพื่ออะไร คาดหวังอะไร ตอนนั้นคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเสียอะไร คุณแค่รู้สึกว่าตัวเองเปิดใจ แต่ไม่นานคุณจะเริ่มรู้สึกแปลกๆ อีกฝ่ายเริ่มเดาคุณออก เริ่มพูดล่วงหน้าแทนคุณ เริ่มรู้ว่าคุณจะไปทางไหน เริ่มรู้ว่าคุณจะยอมตรงไหน แต่คุณกลับไม่รู้อะไรเขาเลย และตรงนั้นแหละครับ คือจุดที่อำนาจการคุมเกมหายไปโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว การเปิดความคิดทั้งหมดในครั้งเดียวเหมือนการเปิดไพ่หมดมือ ทันทีที่คุณเปิดหมด เกมก็ไม่ได้อยู่ในมือคุณอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะคุณคิดไม่ดี ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะอีกฝ่ายไม่ต้องเดา ไม่ต้องรอ ไม่ต้องระวัง เขาอ่านคุณจบแล้ว ในโลกความจริง ข้อมูลคืออำนาจ และความคิดของคุณก็คือข้อมูลที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณเล่าหมด คุณกำลังบอกเขาว่าคุณมีอะไร คุณคิดยังไง คุณกลัวอะไร คุณอยากได้อะไร และคนที่รู้ทั้งหมดจะเป็นฝ่ายตั้งเกม ไม่ใช่ฝ่ายตามเกม
ความคิดที่ค่อยๆ เปิดไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายไม่ไว้วางใจ แต่ทำให้อีกฝ่ายประเมินคุณไม่ออก เขาไม่รู้ว่าคุณคิดได้แค่นี้ หรือคิดได้มากกว่านี้ เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณพูดคือทั้งหมด หรือแค่บางส่วน ความไม่แน่ใจนี้คือแรงกดดันที่เงียบมาก เพราะเมื่อประเมินคุณไม่ออก เขาจะไม่กล้าตัดสินใจเร็ว เขาจะไม่กล้าเดินเกมแรง เขาจะเผื่อทางไว้เสมอ และการเผื่อทางคือช่องว่างให้คุณเดินเกมต่อ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการเก็บความคิดคือการไม่จริงใจ แต่จริง ๆ แล้วการเก็บความคิดอย่างมีกลยุทธ์ ไม่เหมือนการโกหก และไม่เหมือนการปิดบัง คุณไม่ได้พูดเท็จ คุณไม่ได้บิดเบือน คุณแค่เลือกพูดเท่าที่จำเป็นในจังหวะที่เหมาะ ความไม่จริงใจคือการพูดสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อหลอกให้ได้ประโยชน์ แต่การค่อยๆ เปิดความคิด คือการพูดความจริงทีละชั้น ตามระดับความสัมพันธ์ ตามสถานการณ์ ตามเกมที่กำลังเดินอยู่ คนฉลาดไม่รีบวางทุกอย่างลงบนโต๊ะ เพราะเขารู้ว่าโต๊ะนั้นอาจไม่ได้ปลอดภัยตั้งแต่แรก ในบทสนทนา คนที่เล่าความคิดหมดมักกลายเป็นคนที่ถูกนำไม่ใช่คนที่นำ ในที่ทำงาน คนที่พูดแผนละเอียดตั้งแต่ต้น มักถูกเตรียมรับมือ ถูกคัดค้านล่วงหน้า ถูกดึงเกมไปในทางที่เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่คนที่พูดทีละนิด จะทำให้ห้องต้องฟัง ต้องรอ ต้องถาม ต้องเดา และคนที่ถูกถามคือคนที่ยังคุมจังหวะอยู่ ในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ถ้าคุณเล่าทุกอย่างเร็วเกินไป อีกฝ่ายจะรู้ทันทีว่าคุณยอมอะไร คุณแพ้อะไร คุณกลัวเสียอะไร ต่อไปเขาจะไม่ต้องพยายาม เพราะเขารู้วิธีเข้าหาคุณแล้ว แต่ถ้าคุณเปิดความคิดเป็นจังหวะ อีกฝ่ายจะต้องเรียนรู้คุณไปทีละขั้น และคนที่ต้องเรียนรู้มักให้คุณค่ามากกว่า คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไรควรเปิดเพิ่ม และเมื่อไรควรหยุด คำตอบไม่ใช่กฎตายตัว แต่มันคือสัญญาณ ถ้าคุณพูดแล้วอีกฝ่ายเริ่มฟังมากขึ้น เริ่มเคารพ เริ่มระวังคำพูด เริ่มไม่รีบตัดสินใจ นั่นคือสัญญาณว่าคุณยังคุมเกมอยู่ แต่ถ้าคุณพูดแล้วอีกฝ่ายเริ่มเดาคุณจบ เริ่มพูดแทนคุณ เริ่มบีบคุณให้เลือก เริ่มเร่งจังหวะ นั่นคือสัญญาณว่าคุณเปิดไปมากเกินไป การหยุดไม่ใช่การถอย แต่คือการรักษาพื้นที่ คนที่คุมเกมได้จริงไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่ยังมีอะไรให้เปิดในจังหวะต่อไป การเก็บความคิดไว้บางส่วนไม่ใช่การหลอก แต่คือการปกป้องตัวเอง ปกป้องทางเลือก ปกป้องอำนาจการตัดสินใจ เพราะในทุกเกม คนที่ยังไม่เปิดหมด คือคนที่ยังเลือกทางเดินได้ และในโลกที่หลายคนรีบโชว์ รีบอธิบาย รีบพิสูจน์ คนที่เปิดไพ่ทีละใบ มักเป็นคนสุดท้ายที่ยังคุมเกมอยู่ครับ
5. ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ความอ่อนแอ หลายคนไม่รู้ตัวครับว่าความเงียบคือช่วงเวลาที่ทรงพลังมาก แต่เราถูกสอนมาตลอดว่าถ้าเงียบคือแพ้ ถ้าไม่พูดคืออ่อน ถ้าไม่อธิบายคือเสียเปรียบ ทั้งที่ในความเป็นจริง หลายเกมในชีวิตแพ้ตั้งแต่วินาทีที่เรารีบพูด ลองนึกถึงความรู้สึกหนึ่ง คุณนั่งอยู่ในวงสนทนา หรือโต๊ะประชุม หรือการเจรจาบางอย่าง
จู่ๆทุกคนเงียบ สายตาหลายคู่หันมาทางคุณ หัวใจคุณจะเริ่มเต้นแรง ไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะคุณรู้ว่าถ้าคุณพูดตอนนี้ คุณจะเป็นคนเปิดเกม และคนส่วนใหญ่แพ้ตรงนี้ เพราะมนุษย์ไม่ได้กลัวคำพูด แต่มนุษย์กลัวความเงียบ ความเงียบทำให้เราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไร ไม่รู้ว่าเขาจะเดินเกมยังไง ความอึดอัดนี้เองที่ทำให้คนจำนวนมากรีบพูด รีบอธิบาย รีบแก้ตัว รีบเล่า รีบเปิดทุกอย่างออกมาเพื่อให้ความเงียบหายไป และวินาทีที่เขารีบพูด เขากำลังให้ข้อมูลโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมความเงียบที่รู้จังหวะ ถึงกดดันให้อีกฝ่ายพูดมากขึ้น เพราะเมื่อคุณไม่พูด อีกฝ่ายจะเริ่มคิดแทนคุณ เขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เริ่มไม่แน่ใจ เริ่มรู้สึกว่าเขาอาจพูดไม่พอหรือพูดผิด และมนุษย์เมื่อไม่แน่ใจมักจะพูดเพิ่ม พูดเพื่อปกป้องตัวเอง พูดเพื่ออธิบาย พูดเพื่อกลบความอึดอัด พูดเพื่อยืนยันว่าตัวเองไม่ผิด แต่ยิ่งพูดยิ่งเปิด ความเงียบแบบนี้ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่มันคือความเงียบที่ทำงาน ตรงนี้ต้องแยกให้ชัดครับ ระหว่างความเงียบที่มีอำนาจ กับความเงียบที่ทำให้คนอื่นมองว่าอ่อนแอ ความเงียบที่อ่อนแอคือความเงียบที่มาจากความกลัว กลัวพูดผิด กลัวโดนมอง กลัวเสียหน้า กลัวไม่เก่งพอ ภาษากายจะฟ้อง สายตาหลบ ตัวหด ไหล่ตก เหมือนอยากให้เหตุการณ์จบเร็วๆ แต่ความเงียบที่มีอำนาจคือความเงียบที่มาจากการเลือก เลือกจะไม่พูดตอนนี้ เลือกจะฟัง เลือกจะดูเกม เลือกจะรอ ร่างกายนิ่ง สายตาอยู่กับสถานการณ์ ไม่รีบ ไม่หลบ ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ความต่างเล็กๆ นี้ คนรู้เกมจะสัมผัสได้ทันที ในบทสนทนา คนที่ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ จะเปลี่ยนจังหวะเกมจากฝ่ายตั้งรับเป็นฝ่ายคุมเกม เพราะคนที่พูดกำลังเปิดไพ่ แต่คนที่ฟังกำลังเก็บข้อมูล ในที่ทำงานเวลามีคำถามแรงๆ หรือคำวิจารณ์ตรงๆ ถ้าคุณรีบตอบ รีบอธิบาย รีบปกป้อง อีกฝ่ายจะรู้ทันทีว่าเขากดปุ่มถูก แต่ถ้าคุณนิ่ง ฟังจนจบ ไม่รีบสวน ไม่รีบแก้ ปล่อยให้ช่องว่างอยู่ตรงนั้น อีกฝ่ายจะเริ่มเติมเอง เริ่มอธิบายเพิ่ม เริ่มพูดเกิน เริ่มเปิดเจตนา โดยที่คุณไม่ต้องถามอะไรเลย ในโต๊ะเจรจา คนที่ทนความเงียบได้มักเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะอีกฝ่ายจะเป็นคนเสนอเงื่อนไขเพิ่ม เป็นคนลดราคาเอง เป็นคนปรับคำพูดเอง ไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะเขาทนความเงียบไม่ได้ คนที่รีบพูดมักแพ้คนที่นิ่งได้ ไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เพราะเขาอึดอัด ในความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน บางคำพูดถูกพูดมาเพื่อดูปฏิกิริยา ไม่ใช่เพื่อสื่อสารจริง ๆ ถ้าคุณรีบแสดงอารมณ์ รีบตอบ รีบอธิบาย อีกฝ่ายจะรู้ทันทีว่าควรพูดแบบไหนถึงจะควบคุมคุณได้ แต่ถ้าคุณนิ่ง ไม่ตอบทันที ปล่อยให้ความเงียบอยู่ตรงนั้น อีกฝ่ายจะเริ่มคิด เริ่มลังเล เริ่มถอย เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังชนะหรือกำลังพลาด คำถามสำคัญคือควรใช้ความเงียบตอนไหน คำตอบคือใช้ตอนที่อีกฝ่ายกำลังพยายามดึงปฏิกิริยา ใช้ตอนที่คำพูดนั้นไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการอำนาจ และควรหยุดเงียบตอนไหน หยุดเมื่อคุณได้ข้อมูลแล้ว หยุดเมื่อคุณเห็นเกมชัด หยุดเมื่อคำพูดของคุณจะไม่เปิดไพ่เพิ่ม แต่จะเปลี่ยนทิศทาง ความเงียบไม่ใช่การหนี แต่คือการรอ รอให้คนอื่นเผยตัวเองก่อน ในเกมจิตวิทยา คนที่ทนความเงียบได้มากกว่า มักจะเป็นคนที่รู้ข้อมูลมากกว่า โดยไม่ต้องพูดสักคำ และสุดท้าย ความเงียบไม่ได้ทำให้คุณแพ้ มันแค่ทำให้คุณไม่รีบแพ้ เพราะในโลกที่ทุกคนรีบพูด รีบอธิบาย รีบโชว์ คนที่รู้จังหวะเงียบ มักจะเป็นคนที่ยังคุมเกมอยู่เสมอครับ สุดท้ายหากคุณชอบเนื้อหา สาระที่ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ